สวัสดีค่ะ พบกับซีอีกแล้วนะคะในซีมิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนจะบอกว่าซีจะมารีวิวคุชชั่นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือนี้นั่นเองนะคะ เป็นโจวีน่าคุชชั่นอันนี้นะคะ เป็นคุชชั่นตัวใหม่ของแบรนด์โจวีน่าเลยนะคะ ชื่อว่า Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะทุกคนก็จะบอกว่ากระแสแรงขนาดนี้ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะแอบบอกว่าทุกคนซีแอบใช้มาแล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากๆทุกคน คือก็เลยอยากจะมาแบบบอกต่อมาแชร์ให้ทุกคนฟังแบบเหมือนรีวิวไปในตัวเลยนะคะถ้าอยากรู้ว่า EverydayCushion อันนี้นะคะ จะดียังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะลองใช้ทุกคนจะมาดูเรื่อง packaging กันก่อนนะคะ ตลับนะคะจะมีความเป็นสีขาวครีมครีมนะคะ แล้วก็มีความตัดกับสีทองนะคะ ทุกคนมีความแบบว่าเรียบๆหรูหราแบบว่าดูดีนะคะ ทุกคนมินิมอลเนาะทุกคน ถ้าใครนะคะอยากให้แบบว่ามีความน่ารักก็แปะสติกเกอร์ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวซีคิดอยู่ว่าจะเอาสติกเกอร์มาแปะนะจะได้มีความแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็นะคะข้างหลังนะคะจะมีเขียนเบอร์ชัดเจนนะคะ ว่าตัวเองต้องใช้สีเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็ตลับนะคะ ทุกคนค่อนข้างบางเลยทีเดียว เห็นไหมแบบจับถนัดมือมากๆนะคะ ส่วนใหญ่คุชชั่นที่ซีเคยใช้มันจะตลับหนาเนาะ มันอาจจะแบบว่าอ่ะพกพาไปข้างนอกจะลำบากนิดนึงเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ฝาเปิด เวลาเปิดนะคะ ก็จะมีความแบบว่าล็อกแบบนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ข้างในนะคะจะมีกระจกนะทุก มันไม่ใช่เป็นกระจกแบบมัวๆนะทุกคน มันต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่นะคะจะมีพับแล้วก็มีความพิมพ์เขียนลายว่า Jovina Cosmetics นะทุกคน แล้วคือพับนุ่มมากๆนะคะ นี่เปิดมาข้างในนะคะ จะมีเขียนว่า Be gorgeous let me be your favorite item นะคะทุกคนก็ มีความแบบกิมมิกน่ารักน่ารักนิดนึงนะทุกคน พอเปิดมานะคะ จะบอกว่าฟองน้ำข้างในคือนุ่มมากทุกคนเนี่ย คือมันนุ่มอ่ะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะทุกคน นุ่มมากแล้วคือรองพื้นติดออกมาแบบดีมากเยอะดีนะที่ชอบ แล้วก็จะบอกเลยว่าในนี้นะคะ ปริมาณก็คือ สิบห้า กรัมนะทุกคนถือว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เขายังไม่มี refill นะทุกคน ก็คือจะเป็นตลับหนึ่งนะคะ ขนาด สิบห้า กรัมนะทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยเยอะอยู่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นรองพื้นเบอร์หนึ่งนะทุกคน จะสีประมาณนี้เลย เบอร์หนึ่ง ของคุชชั่นนะคะ จะขาวกว่ารองพื้นเลยทุกคน ต่อไปเบอร์สองนะคะ ที่ซีคิดว่าน่าจะเข้ากับสีผิวของซีนะทุกคน นี่เบอร์สอง อันนี้ต่อไปเบอร์สามนะคะ แล้วก็เบอร์สี่นะคะ โอเค ต่อไปเบอร์ห้านะคะ และสุดท้ายนะคะ เบอร์หก ตรงนี้เลยทุกคน ดูกันใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นทั้งหมด หกสีนะคะของคุชชั่น แล้วก็เบอร์แรกนะคะจะเป็นของรองพื้นโจวีน่าเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะที่ซีปกติใช้เนาะทุกคน ก็จากที่ดูแล้วนะคะซีคิดว่าซีสามารถใช้สีเบอร์สองกับเบอร์สามได้นะคะ คือเบอร์สามอะก็คือจะเข้ากับผิวเลยนะ ส่วนเบอร์สองนะคะก็จะมีความหน้าขาวหน้าผ่องขึ้นมาอีกนะทุกคน ก็เลยคิดว่าระหว่างสองสีนะเบอร์สองกับเบอร์สามจะใช้อันไหนดีนะคะทุกคนซีคิดว่าซีจะเลือกใช้เบอร์ศูนย์สองนะคะ มันจะได้มีความแบบว่าความผ่องขึ้นนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงปกปิดดีหรือเปล่านะคะ ก็ถึงเวลานะคะที่เราจะมาลอง Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ บวกบวกบวกกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะจึ้งจะดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเรามาดูเรื่องความปกปิดกันเลยนะทุกคนว่ามันจะปกปิดได้ดีหรือเปล่า ก็ tap tap ไปเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ tap แรกนี่ทุกคน โหทุกคนมีความแบบว่าเนื้อแบบดีแบบว่า matte ไม่ได้ matte ไปกับผิวจนเกินไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกึ่งกึ่ง matte นะคะทุกคน แล้วคือแบบ ดูดิ แป๊บเดียว tap แค่แป๊บเดียวเองทุกคน หน้ามีความแบบผ่องเนียนขึ้นมาเลยทุกคน แล้วคือตรงนี้นะคะ รอยสิว ตอนแรกเข้มกว่านี้มาก อันนี้นะคะ คือปิดหมดเลย เดี๋ยวซีลองแปะอีกรอบหนึ่งย้ำนะคะ นี่ รอยสิวหายไปเลยนะคะทุกคน เห็นไหม ก็คือที่ซีชอบก็คือมันเป็นเนื้อที่แบบว่าไม่ได้ matte เกินไป แล้วก็แบบไม่ได้ฉ่ำวาวเกินไป คือสามารถใช้ได้ใน everyday look สำหรับเมืองไทยเลยทุกคน นี่นะคะก็คือข้างที่ทาไปแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่ามีความแบบดีอะ <laughs> มีความหน้าเนียน มีความแบบว่าหน้าสวยนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นหน้าที่ยังแบบว่าอ่ะไม่ได้ทานะคะ ก็ยังมีความแบบมีรอยเนี่ยรอยสิวรอยสิว แล้วก็แบบมีรอยแดงต่างๆ หน้าแบบความแดงเห็นปะเออ แล้วคุณดูด้านนี้คือแบบผิวสวย เดี๋ยวซีจะไปทาทั้งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีนึงนะทุกคน นี่นะคะก็คือหน้าที่ซีลง EverydayCushion ของโจวีน่านี้นะทุกคน เห็นไหมทุกคนมีความแบบว่าผิวสวยผิวผ่องมากๆ คือทุกคนซีบอกเลยว่าซีชอบมากนะคะ เนี่ยคือปกปิดรอยได้ดีมาก แล้วมีความแบบว่าหน้าเนียนแบบดูดีอ่ะ เหมือนแบบเป็นคนเกิดมาแล้วผิวดีนะทุกคน แล้วก็เนื้อคุชชั่นนะทุกคน อย่างที่ซีบอกไปเป็นกึ่ง matte นะทุกคน แต่ซีคิดว่ามันจะออกไปทาง matte มากกว่าแบบฉ่ำวาวนะทุกคน ใครที่หน้าแห้งอะไรเงี้ย คือไม่จำเป็นต้องลงแป้งเลยก็ได้นะทุกคน แล้วคนที่หน้ามันนะคะ สามารถลงแป้งฝุ่นอะไรเท่านี้ก็คือจบเลยนะทุกคน จะบอกว่าดูทุกคนให้ดูใกล้ๆ หน้าแบบสวยมากมีความแบบเล่นแสงอะไรดีมากนะคะทุกคนแล้วก็หน้ามีความเนียนมากทุกคนให้ดูใกล้ๆอันนี้ซีทารอบเดียวนะแล้วก็แบบ ดือเลยเห็นไหมทุกคนดูแบบไม่มีรูขุมขนเลยแล้วตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเขาได้ใส่ marshmallow powder นะคะที่ทำให้เบลอรูขุมขนนะคะทำให้หน้าเนียนเหมือนหน้าเด็กนะทุกคน เออก็จริงเหมือนที่เขาพูดจริงๆนะคะแล้วก็เขาจะมีตัวสารสกัดจากใบบัวบกนะคะที่จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็จะมีตัว asparagus นะคะทุกคนที่จะช่วยแบบควบคุมความมันบนใบหน้าทุกคนแล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าซีได้ทาแล้วก็ออกไปข้างนอกมาแล้วนะคะคือตอนที่ได้มาใหม่ๆเนาะก็ทาไปข้างนอกแล้วนะคะไปคาเฟ่นะทุกคนจะบอกว่าคุชชั่นติดแมสน้อยมากๆทุกคนแล้วก็แบบไม่ต้องเติมระหว่างวันเลยทุกคนมันเป็นแบบผิวที่ดีอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่แบบชอบมากนะคะคือซีเป็นคนที่ผิวผสมนะคะค่อนข้างไปทางมันนะทุกคนก็คือทาแล้วรอดมากแค่แบบลงแป้งฝุ่นเลยนะคะแล้วก็ใส่แมสก็คือไม่ค่อยติดแมสด้วย คือแบบ ชอบกว่าตัวรองพื้นอีกทุกคน <laughs> เออใครที่ใส่คุชชั่นนะคะซีแบบแนะนำตัวนี้มากๆนะคะทุกคนคือซีก็เป็นคนที่แบบชอบคุชชั่นอยู่แล้วนะคะพวกสายเกาอะไรเงี้ยซีแบบลองมาหมดแล้วก็มันก็มีบางตัวที่ซีชอบนะคะแต่ว่าบางทีแบบอ่ะสีมันอาจจะไม่ได้หรือแบบบางทีอาจจะฉ่ำวาวไปหรือว่าอาจจะแบบ matte เกินไปอะไรอย่างเงี้ยซีก็อาจจะแบบอะยังไม่ค่อยถูกจริตเนาะแต่ว่าด้วยความว่าอันเนี้ยมันเป็นเนื้อกึ่ง matte แล้วคือแบบ ไม่ได้ matte จนเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้วาวจนเกินไปก็เลยแบบว่าค่อนข้างชอบตัวนี้มากๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ติดแมสก็เลยชอบและอีกอย่างหนึ่งนะคะคือซีเป็นคนที่ชอบตกร่องบริเวณใต้ตานะคะซีทานี้แล้วคือตกร่องน้อยมากๆนะทุกคนจะบอกว่าอวยเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันดีจริงๆทุกคนมันเข้ากับซีมากๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวซีขอไปแต่งหน้าก่อนนะซีจะมาสรุปให้อีกทีนึงนะคะว่าซีจะให้คะแนนตัวนี้เท่าไหร่นะคะก็รอดูกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเราก็มาสรุปกันนะคะว่าให้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะคะอย่างแรกนะคะเรื่องความปกปิดนะคะทุกคนเต็มห้านะคะซีขอให้สี่นะทุกคนซีรู้สึกว่ามีความแบบปกปิดได้ดีสามารถแบบเติมได้นะคะไม่เป็นคราบเลยนะทุกคนเรื่องเอ่อ finish นะคะซีให้ห้าเต็มห้าเลยทุกคนเพราะว่า ชอบมากๆนะคะมีความแบบว่าไม่ matte จนเกินไปแล้วก็แบบไม่ได้ฉ่ำวาวจนเกินไปนะคะแล้วคือแบบมีความแบบหน้าสวยหน้าเนียนหน้าผ่องนะคะแล้วก็คือไม่ต้องลงแป้งก็ได้นะคะสำหรับคนที่หน้าแห้งนะคะแล้วก็ต่อไปเรื่องแพคเกจจิ้งนะคะซีขอให้ เอ่อสี่ละกันนะคะเพราะว่า เอ่อซียังไม่ค่อยแบบชอบความที่แบบว่าตรงนี้มันอาจจะแบบเปิดยากนิดนึงนะทุกคนบางทีมันต้องแบบอ่ะ อย่างนี้นะคะแต่เรื่องแบบว่าความเรียบหรูดูแพงแบบความแบบพกพาง่ายอะไรเงี้ยซีแบบโอเคเลยทุกคนต่อไปนะคะจะเป็นคะแนนเรื่องความคุมมันนะคะก็จากที่ซีได้ลองใช้ไปคาเฟ่หนึ่งวันนะคะซีให้ความคุมมันสักเอ่อสี่เลยละกันเพราะว่าตอนที่ซีใช้ไปคือหน้าไม่เยิ้มเลยนะคะปกติ ซีใช้คุชชั่นของอันอื่นจะมีความเยิ้มกว่านี้นะคะ แล้วก็เรื่องของเฉดสีทุกคนซีให้ไปเลยห้าเต็มห้านะคะ เพราะว่ามีให้เลือกถึงหกเฉดสีด้วยกันนะคะ ครอบคลุมสำหรับผิวคนไทยมากๆนะคะ ใครที่ขาวมากๆก็สามารถใช้ได้หรือคนที่มีผิวคล้ำสีน้ำผึ้งอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องราคานะคะ หรือความคุ้มค่านะคะซีให้สี่นะคะ เพราะว่าปกติเวลาที่ซีซื้อคุชชั่นของเกาหลีแบบพีมาอะไรประมาณนี้มันก็จะประมาณราคาประมาณเจ็ดร้อย ห้าร้อย หกร้อย ประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็ราคา หกร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดซื้อช่วงโปรนะคะ ก็จะราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนก็ถือว่าโอเคนี้ส่งฟรีด้วยนะคะ ก็เลยให้ สี่ คะแนนนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวซีจะพูดรวมๆเลยแล้วกันนะว่าคุชชั่นตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะซีคิดว่าเป็นคุชชั่นที่สามารถใช้ได้ใน everyday เลยทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะจะแบบไม่มีไม่มีการแบบอุดตันไม่มีสารพวกระคายเคืองนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันดีสามารถใช้ได้ทุกวันไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ สามารถปกปิดรอยต่างๆได้แล้วคือ finish ผิวก็ดีมากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ติดแมสทุกคนเวลาออกไปไหนก็ได้แบบเออไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยมันจะหลุดหรือเปล่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเออก็เลยคิดว่าทุกคนมันต้องมีจริงๆนะคะคุชชั่นอันนี้นะคะ Jovina Everyday Perfect หรือว่าจะเรียกสั้นๆไปเลยว่า EverydayCushion ก็ได้นะทุกคนก็บอกเลยว่า ต้องมีจริงๆแล้วคือราคาแบบดีนะคะ แบบไม่ได้แรงจนเกินไปด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ใครที่ดูแล้วชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains.